ดีครับวันนี้นะครับ เราจะมาขึ้นหลังควายพร้อมกันนะครับ ดังนั้นวิธีขึ้น
อ่า
ต้องเอาบันไดมาก่อนนะครับ
อ่า
ขึ้นใช้ทางบันได ต้องระวังควายมันจะล้มนะครับ ดังนั้นตัวนี้ เราอุ้มแล้วมันจะกินหญ้านะครับ ตัวที่สองมันจะกินหญ้า
อ๋อ
เดินด้วยนะ
เขาไม่ดุ
เดินด้วยนะ
กระดูกก็จะไปฝ่าสายฝ่าแล้วก็ปล่อยตัวตามสบายไม่ต้องไปฝืน
เดินเดินด้วยนะ เดินด้วยนะ
ขึ้นไปลูกเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลยขึ้นไปลูก
โบกมือดิ
เดินด้วยนะ ควายมันเดินด้วยนะ
ผมจะไปถ่ายรูปแป๊บ บ่ายโมงครึ่ง 3 โมงเย็น
ลุงลุง
อะไรแบบจะถ่ายรูปก่อนลูก
ถ่ายรูปก่อน ก่อน
การไถนั้นเริ่มสองครั้ง ไถครั้งแรกมีชื่อว่าไถดัก คำว่าดักก็คือไถเพื่อจะขุดดินจากข้างล่างขึ้นมาผึ่งแดดเอาไว้เพื่อจะทำลายวัชพืช หลังจากนั้นจะทิ้งไว้ประมาณสัก7 วัน จึงจะย้อนกลับมาไถเป็นครั้งที่สองมีชื่อว่าไถแปร การไถแปรก็คือเป็นนาเสร็จแล้วยังไม่สามารถที่จะปูข้าวได้ ก็ต้องใช้ควายออกมาคราดนาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้ที่ไถทิ้งไว้นั้น ก้อนดินยังใหญ่ โดยใช้คราดที่เป็นซี่ตีหน้าดินให้ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วเอาเศษหญ้าขึ้นบนคันนา จึงสามารถนำข้าวปลูกนั้นมาวาง เพื่อจะได้บรรทุกสิ่งของต่างๆเกินที่เราจะแบกหามได้ ยกตัวอย่างแม้กระทั่งบางครั้ง หากนาอยู่ไกล ก็ยังสามารถเอาลูกเอาหลานนั่งเกวียนกันไป จึงโดยใช้ควายหมุนไปหมุนมาอย่างนี้หากเอาต้นอ้อยยัดเข้าข้างล่างก็จะบีบน้ำอ้อยนั้นไหลออกมา อย่างนี้เขาเรียกว่าที่นวดข้าวสมัยก่อนนั้นยัง มือสุดก็คือการนวด
คุณครูหรือชาวนาพูด
ไหนมองหน่อย
พ่อว่าครู
ตัวแรกนั้นเป็นควายที่เขายาวที่สุดในประเทศไทยครับ ชื่อว่าโดอายุ 19 ปี ซ้ายมือเตรียมเปิดหน้ากล้องท่านเอาไว้เลยนะครับเจ้าเมย์ก็ได้ ที่นำมาเล่าสู่คุณผู้ฟังใหม่ขาอ่อน ไม่เว้นกลางวัน ลง สูงเว้ยมันไม่รู้จักที่ขึ้นแล้วครับ อืบ อืบ มันกลัวครับเมื่อวานนี่มันตีลังกาลง มึงจะดึงกูสิเดี๋ยวกูขึ้นเอง อืบโอ้ยขาอ่อน เบนหน้ามา เมื่อพร้อมแล้วเชิดหน้าขึ้น ยิ้มสิ แงะแงะแงะ ร้อนจัดง่วงนอนซะมึง ขอบพระคุณมากครับ เรามาลุ้นตอนลงดีกว่าครับ เมื่อวานนี้มันตีลังกาลง วันนี้มันคงจะนึกถึงภาพเมื่อวานแล้ว ยืนมอง เอ๊ะคุณลงตรงไหนว่าเมื่อวานนี้ไว้ไหว มันนึกอยู่ในใจ สามารถขึ้นควายได้เลยครับ เจ้าของกำลังจะลงครับเจ้าหน้าที่ ปล่อยเขาเถอะ เอ้ย โอ้ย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  เอ้ยโอ้ยไปแล้ว